วันนี้ซันชิโร่กับป๊าป๊าจะมาแชร์วิธีการทำความสะอาดบ้านที่โดนน้ำท่วมหนักๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับโคลนขึ้นมาเต็มเลยนี่เราทำความสะอาดไปบางส่วนแล้วนะครับ โดยการลูดแบบนี้แต่เรามีเทคนิคที่มันดีหลังจากที่ลองผิดลองถูกแล้วเนี่ยทำให้มันเร็วจนมันใสแบบนี้เลยเห็นไหม โดยเทคนิคที่จะแชร์มีสองแบบนะ แบบที่เราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยมีแต่ผ้ากับน้ำนะ กับแบบที่สองคือเราใช้อุปกรณ์ ซึ่งมันจะเร็วมากๆเลยอ่ะก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง Sunshiro Channel ไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย อย่างแรกสำหรับใครที่มีกำลังทรัพย์นะ สามารถซื้อเครื่องฉีดแรงดันสูงได้ราคาประมาณ สองพัน นะ ก็นี่เลยเลือกตามนี้ได้เลย ยิ่งแรงดันสูงยิ่งดีนะ มีหลายยี่ห้อให้เลือกนะครับ ตัวต่อมาก็คือเครื่องดูดฝุ่นที่คล้ายๆ อาร์ ทู ดี ทู ตัวนี้นะ ตัวนี้สามารถดูดน้ำลงถังแล้วเราเอาไปเททิ้งได้ ช่วยเราได้เยอะมากๆครับ ไม่ต้องบีบน้ำสำหรับใครที่ไม่สามารถหาซื้อไอ้เครื่องพวกนี้ได้นะ ด้วยเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่ เรามีแค่ผ้ากับน้ำก็พอครับ ถ้าโคลนที่บ้านมันหนามากแล้วมันแข็งไปแล้ว ให้ตักออกไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเอาน้ำมาใส่ จากนั้นพอโคลนมันเริ่มบางแล้วเนี่ย ให้เอาน้ำมาใส่ แต่อย่าใส่เยอะนะ ให้พอชุ่มๆ จากนั้นนะครับ ใช้ผ้าขนหนูนะ ไปซับเอาโคลนออกมา โดยที่ผ้าขนหนูเนี่ยไม่ต้องไปซักกับน้ำอะไรทั้งสิ้นนะ ซับเอาโคลนบิดใส่ถังอย่างเดียวเลย ตอนแรกที่เราลองทำกันเนี่ย เราเอาผ้าขนหนูมาเช็ดปุ๊บ แล้วก็ซักผ้าขนหนูมาเช็ด มันซักยากมากเลย แล้วมันก็ช้าด้วย เพราะผ้าที่มันเปื้อนโคลนแล้วเนี่ย เวลามันมาซักเนี่ย มันซักไม่ออกสักทีครับ มันใช้น้ำเยอะด้วย ดังนั้นเราควรจะเอาผ้าเนี่ยที่มันเป็นโคลนเนี่ยบิดอย่างเดียวเลย บิดลงถัง บิดลงถัง แล้วก็ซับไปเรื่อยๆ จนโคลนเนี่ยมันเริ่มบางลงจนมันเริ่มใสครับ จากนั้นเราค่อยเอาผ้าชุบน้ำที่ดีขึ้น มาซับออกอีกทีนึง อันนี้จะเร็วขึ้นมากๆครับ อ๋อลืมบอกไป เราควรเอาเฟอร์นิเจอร์ที่มันเปื้อนโคลนแล้วทุกๆอย่างเนี่ยออกไปจากบ้านก่อนนะ วางไปวางกองตรงไหนก่อนก็ได้ที่มันจะไม่กลับมาเลอะบ้านเราอีกครับ แนะนำว่าออกไปหน้าบ้านหรือหลังบ้านเลยที่มันเป็นที่โล่งๆเลยครับ เฟอร์นิเจอร์นั้นเวลาทำความสะอาดเนี่ยก็เอาน้ำฉีดเข้าไปเลยครับ เพราะยังไงมันก็เคยโดนน้ำมาแล้วเนาะ เราก็ฉีดน้ำให้มันตรงๆไปเลย ถ้าเราใช้ผ้าเช็ดเนี่ยใช้เวลานานมากครับ เพราะผ้าที่มันเปื้อนโคลนแล้วเนี่ยเวลาเช็ดไปมันก็เลอะเพิ่มเลอะเพิ่ม ชิ้นหนึ่งเนี่ยใช้เวลาเป็นสิบนาทีจริงๆนะครับ ถ้าเราใช้ผ้าเช็ดน้ำชุบน้ำเช็ดเนี่ย แต่ถ้าเราน้ำฉีดเนี่ยมันจะเร็วมากๆครับ ก็ฉีดเข้าไปตรงๆเลย แล้วก็เอามือลูบๆๆออก มันจะเร็วมากๆ ตอนที่เราเริ่มกันเนี่ยเราเอาผ้าชุบน้ำเช็ดเฟอร์นิเจอร์นะ โอ้โห กว่าจะสะอาดได้ชิ้นหนึ่งเนี่ยเกินสิบนาทีเลยครับ เพราะว่าผ้าที่มันไปซับโคลนมาเนี่ยมันเปื้อนใช่ไหม เราไปซักเนี่ยกว่ามันจะสะอาดเนี่ยหลายนาทีเลยครับ เป็นนาทีเนี่ยกว่าผ้าจะสะอาดแล้วเอามาเช็ดใหม่ วนกลับไปเรื่อยๆเนี่ยชิ้นหนึ่งเนี่ยซักเป็นสิบสิบรอบ ก็ไม่สะอาดสักที เพราะมันเลอะโคลนจากผ้าที่เราซับโคลนนี่แหละ จากนั้นเราเลยเปลี่ยนวิธีเอาน้ำฉีดเลยครับ โอ้ เร็วขึ้นมากเลยครับ คราวนี้ผมให้ดูสภาพในบ้านนะครับ ก่อนทำความสะอาดนะ ดูดิครับ โคลนเต็มไปหมดเลย นี่คือเป็นขึ้นมาถึงประมาณหน้าแข้งนะครับ รอบๆนี่ในห้องน้ำในห้องน้ำโคลนก็เข้าครับ อันนี้เราพยายามลูด เอาโคลนออกไปก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เลยเริ่มเปิดเครื่องฉีดนะครับ ฉีดเนี่ยรอบๆระวังไฟดูดนิดนึงนะ ต้องอย่าฉีดให้ใกล้ปลั๊กนะครับ ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะ นี่แรงดันสูงครับ เราสามารถปรับหัวมันได้นะ เราสามารถปรับให้มันบานออกคล้ายๆไม้กวาดกว้างๆหรือเป็นละอองน้ำเล็กๆ ฟุ้งกระจายเป็นแรงลมไปก็ได้ แต่เนี่ยผมทำประมาณให้มันเป็นไม้กวาดนะ ให้มันสามารถกวาดได้เห็นไหม อันนี้อย่าให้โดนตัวนะครับ เจ็บมากครับ ผมลองมาละว่ามันแรงแค่ไหนมันแรงมากครับ และยิ่งถ้าแรงสุดเนี่ยก็คือบิดให้มันกลายเป็นปลายแหลมๆเป็นเป็นเส้นเดียวไปเนี่ยอันนี้เจ็บสุดครับเพราะมันบีบมาเป็นเส้นตรงเลย ใครมีเครื่องดูดฝุ่นที่สามารถดูดน้ำได้ก็เอามาดูดต่อตรงเนี้ยมันจะเร็วครับ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้ผ้าซับเอาเหมือนที่ผมบอกตอนแรกนะครับ เอาผ้าซับซับโคลนออกทำเหมือนกันเลยแล้วก็ฉีดใหม่ ซับโคลนออก เอาโคลนเนี่ยซับแล้วบีบใส่ถังครับ นี่ อันนี้คือหน้าบ้านแล้วนะ ฉีดออกไปอย่างนี้แล้วมันออกเร็วมากเลยครับ ลองนึกสภาพถ้าเราไม่มีตัวฉีดเนี่ย มันจะเอาโคลนแบบนี้ออกยังไงครับ ผมนึกไม่ออกจริงน้ำธรรมดาปล่อยไหลไปมันก็ไม่ไหลครับ มันเป็นโคลนแข็งๆต้องกวาดต้องถูเนี่ยลำบากมาก อ่ะ อันนี้เดี๋ยวมาดูนะ ตรงเนี้ย ตรงหน้าถนนหน้าบ้านนะ นี่พอเราสามารถฉีดออกไปได้เลย นี่เห็นไหม ฉีดให้ให้มันไปเนี่ยเหมือนไม้กวาดเลยครับเนี่ย เหมือนเรากวาดฝุ่นเลยครับ ดันออกไป อันนี้เรากำลังเตรียมพื้นที่เพื่อจะมาฉีดเฟอร์นิเจอร์นะ อ่า เนี่ย พอเรามีพื้นที่หน้าบ้านปุ๊บเราก็มาฉีดเฟอร์นิเจอร์หน้าบ้านครับ นี่ ดูถังเนี่ยครับที่มันเป็นโคลนนะ ฉีดเร็วมากเลย ถ้าใครใช้ผ้าเช็ดแล้วก็น้ำเนี่ยมันก็จะลำบากนิดนึง เพราะว่ามันชอนชัยไม่ได้เข้าร่องเล็กๆเนี่ยไม่ได้ แล้วผ้ามันก็จะเปื้อนโคลน ตอนเอาผ้ามาซักเพื่อให้มันสะอาดเนี่ยยากครับ หลายน้ำใช้น้ำเยอะหลายรอบกว่าจะสะอาดแล้วมาเช็ดใหม่ก็เปื้อนอีก อันนี้ดูฉีดน้ำเอาโคลนออกครับ ง่ายเหมือนปอกกล้วยครับ ลองคิดดูถ้าเราเอามาเอาผ้าเช็ดนะ กว่าจะสะอาดแต่ละอันเนี่ย โอ้โห ไม่ต่ำกว่านาที แต่นี่เราฉีดแป๊บเดียวครับ ออกหมดเลย ดังนั้นแนะนำนะครับ ใครมีนะครับ ก็ให้ใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเลย เร็วครับนี่ อันนี้สภาพหลังจากที่เราฉีดน้ำเสร็จแล้วนะในบ้านและแห้งแล้วนะครับ ดูสิครับ เอี่ยมเลย ถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้ ต่างกันลิบลับ ห้องนี้ที่เคยเป็นโคลนนะ กับห้องน้ำที่เคยเป็นโคลนนะครับ ดูดิครับ กลายเป็นแบบนี้เลย ด้านหลังคือสะอาดแล้วเห็นไหม อันนี้คือเรายกของออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดแล้วยกกลับเข้ามาแล้ว เครื่องแรงดันสูงถ้าใครไม่มีก็หายืมญาติพี่น้อง ยืมมาใช้ก่อนผมแนะนำครับ ให้ชีวิตมันดีขึ้นครับ จากเดิมที่ใช้ผ้าอย่างเดียวเนี่ย มันใช้เวลานานมากครับ นี่ดูด้านหน้า อันนี้ขากลับนะ ดูซันจิโร่ดิ happy เลยครับ ได้เวลากลับบ้าน โอ้ย การทำความสะอาดครั้งนี้เราทำกันอย่างมีความสุขครับ เพราะเรามีเครื่องมือที่ดีและเรามีบรรยากาศในการทำงานที่ไม่กดดันและก็ไม่มีใครว่าอะไรให้กัน มันก็เลยสนุกครับ นี่ซันชิโร่มาด้วยซันก็สนุกมากเลยครับ น้ำท่วมที่เชียงใหม่ครั้งนี้เราได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างครับ และนี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของซันชิโร่ที่เจอน้ำท่วมแบบนี้ ส่วนผมนั้นได้พบกับเหตุการณ์แบบนี้ทั้งหมด สาม ครั้งแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำที่อยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยมันกำลังลงไปที่ลำพูนนะครับ ก็เอาใจช่วยคนที่ลำพูนด้วยนะครับ ส่วนใครที่จะรับน้ำต่อๆไป ก็เรียนรู้จากวิธีการทำความสะอาดของผมนี่เลย สั่งซื้ออุปกรณ์มาไว้ก่อนเลยนะครับ ถังน้ำเนี่ยมันจะหายากมาก เราออกไปหาซื้อเนี่ยที่รูดน้ำกับถังน้ำเนี่ยไม่มีสักที่เลยนะครับ เพราะมันขาดแคลนนะ ดังนั้นใครที่เตรียมตัวได้ เตรียมตัวไว้ก่อนเลยครับ ถังน้ำผ้าขนหนู เตรียมไว้เลยครับ แล้วก็ยกของขึ้นที่สูงที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ เพราะเราชะล่าใจด้วยครั้งนี้ไม่คิดว่ามันจะขึ้นมาขนาดนี้ทำให้ของเสียหายเยอะมากกว่าครั้งที่ผ่านๆมา เพราะชะล่าใจว่าก่อนหน้าเนี่ยมันไม่เคยท่วมถึง แต่ครั้งเนี่ยมันมาถึงเลยครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง Sunshiro Story ไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บๆ